ยอดไม่อิ่มมาอีก ดีมาก โตชิบ้าด้วย คนละแม่ เบาๆหน่อยเธอเรื่องเล่นเนี่ย หนูจะไม่มีช่องใส่
อ๋อคือแจ้งทางผอ.แล้ว
แจ้งทางบอแล้ว
แต่บอกเป็นวิถีพุทธ
วิถีพุทธ
วิถีพุทธนี่คือ
มังสวิรัติ
ให้เด็กกินมังสวิรัติ
ให้เด็กกินมังสวิรัติ เนี่ย
คือไม่ใส่แยกเลยผลไม้ก็คือ โยนลงไปในชามเลย
เนี่ย
แอปเปิลซีกหนึ่งไข่ซีกหนึ่ง
ไข่เสี้ยวหนึ่ง ไข่เสี้ยวหนึ่งไม่ได้ซีกนะ
เสี้ยวหนึ่ง
เสี้ยวหนึ่งชา1,400
แล้วก็แอปเปิลก็วางไว้ในชามข้าวอย่างนี้เลยอ๋อ
น่าอร่อยอะ
นี่ดูดิเนี่ย
น่าอร่อยมาก
เนี่ย
อูมามิ
มันทำได้ยังไงเนี่ยดูดิข้าวชามโออิชิขวดข้าวชามโออิชิขวดแล้ว6 ปีอะสะสมเท่าไหร่
แต่ที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำที่มี
น้ำเปล่าเด็กนี่ต้องกินน้ำเปล่านะจะไปกินที่บ้านก็เรื่องของเขามันจะได้น้อยหน่อยสะสมน้อยหน่อย เนี่ยมันต้องดูแลนะเนี่ยใส่เนี่ยนะข้าวชามโออิชิขวดข้าวชามโออิชิขวด ถามว่าพอจะจบอ่ะ6 ปีอ่ะถามว่าน้ำตาลสะสมของเท่าไหร่ วันอย่างน้อยเด็กส2 ขวด ข้าวขวดแล้วได้เย็นขวด
อันนี้คือ กรรมการ
เป็นอาหารมังสวิรัติวิถีพุทธ
คือใครเห็นก็บอกว่ามันน้อยไป มันดูมันไม่ใช่
มันดู มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ นี่แค่ดูมันตัก ไข่ชิ้นเห็นนะ
แล้วก็น้ำราด
น้ำราด
คือคนที่ดูแลอาหารกลางวันเนี่ยเขาเรียกเขาไปคุยใช่ไหม
ผู้ดูแลอาหารกลางวัน มีนะขอโทษดิ กลับมาเถียงกูกลับมาว่ากูกลับมาใส่กับกู มันไม่ใช่ ไอ้เผือก
คือตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยเขาก็รู้
รู้
แล้วเขาว่าไง
เขาไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
เขาบอกให้กูลบคลิปด้วยนะ
เหรอ
ตอนหลัง
แล้วถามเขาไหมว่าทำไมถึงทำ น้อยขนาดนี้เด็กมันจะอิ่มไหมอะไรเงี้ย
ถามเขาบอกว่าวิถีพุทธ
วิถีพุทธ วิถีพุทธนี่คือให้
มังสวิรัติกินมังสวิรัติ
เด็กกินมังสวิรัติ
เฉพาะวันศุกร์
แล้ววันอื่นๆนะ
มันก็ถามว่ามันน้อย
น้อยอย่างนี้ไหม
มันถามว่าน้อยไหมเราเองอะเราก็ไม่ได้ดู มันก็น้อยอ่ะ กูก็จัดว่าน้อยอ่ะ ขนาดอาหาร ซื้อมาเนี่ยบางทีน้อย แอปเปิ้ลนี่อย่างน้อยประมาณ2 โล 3 โล
อันนี้ก็คือมีข้าวหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำพะโล้ราด
น้ำพะโล้ราดแล้ว
ไข่
ไข่ซีกนึง
ซีกหนึ่งไม่ใช่ครึ่งใบ
ไม่ ซีกเสี้ยวไง ไม่ถึงครึ่ง
ซีกของครึ่ง
ซีกของครึ่ง
ให้เด็ก
ให้เด็ก
แล้วได้แจ้งไปทางผู้ปกครองคนอื่นยังว่าเป็นอย่างนี้
ยังไม่ได้แจ้งใครทั้งสิ้น
ยังไม่ได้บอกใครใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกใคร
แต่ผอ.เรียกเข้าไปคุยแล้ว
พ่อยังไม่ได้เรียกเพราะเป็นวันศุกร์
อ๋อยังไม่เรียก อ๋อยังไม่เรียกหลวงปื้อเข้าไปคุยอ่ะ แต่แจ้งผอ.ไปแล้ว
แต่แจ้งพ่อไปแล้ว
ผอ.เขาว่าไง เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่า อาหารมังสวิรัติ มันก็จะประมาณนี้ ไม่ใช่คือหนึ่งแบบ อาหารมัน อาหารมังสวิรัติ
แล้วหลวงปื้อถามไหมว่าถามผอ.ไหมว่าเด็ก จะรู้เรื่องไหมว่ามังสวิรัติยังไงจะกินอิ่มไหม
วันศุกร์ผอ.ไม่ได้เข้าโรงเรียนไปประชุมผอ.ไม่อยู่
แล้ว ทีนี้ลุงปื๊ดเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการสถานศึกษา
โรงเรียน
ที่โรงเรียน
อันนี้ลุงปื๊ดคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ที่
ไม่น่าทำโรงเรียนตลาดพี่น้อยไม่มี ที่ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่มีเลย อาหารดีมาตลอด เนี่ยเพิ่งเจอเนี่ย
เพิ่งเจอ แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการยังไงต่อ
ถามว่าดำเนินการคือหนึ่ง ผมน่ะสงสารเด็กความรู้สึกสงสารเด็ก อยากจะให้เด็ก สงสารเด็กแหละ
คือกินน้อยไป
ผมยอมไม่ได้กินน้อยไป
อยู่กับผู้ปกครองอยู่กับพ่อแม่ยังกินเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ มาอยู่โรงเรียน เราก็ ต้องดูแล เขาให้เรามาดูแล
ดูแลลูกหลานเรา ใช่มาให้อด
และเรื่องโออิชิ ถามว่าข้าวชามโออิชิขวดหนึ่งข้าวชามโออิชิขวดหนึ่ง แทบทุกคน แล้ว6 ปีอ่ะถามว่า มันจะสะสมอะไรไว้มั่ง
อืม คือกินน้ำ โออิชิเนี่ยนะ
มันจะสะสมอะไรไว้มั่ง
แล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเปิดเรียนจากเพื่อจะเข้าไปคุยไหม
คุย หน่วยงานมาหมด
อ๋อ เดี๋ยวจะเข้าไปคุยในแนวไหน
คือเรื่องอาหารกลางวัน
อ่า
เรื่องอาหารกลางวัน
ว่าจะดำเนินการไงเพราะ
จะดำเนินการไง จะปรับปรุงหรือจะ ลาออกย้ายออกโอเคได้หมด